ไหว้องค์ใหญ่ไหม
ทำไมพระนอนนะคะ
ไม่
ไป
อ่ะเช็คกัน
อ่าครับ
กันชนลูกอ๋อนี่ใช่ โอเค
ง่ายกว่าไหม
ไม่จมนะ
ไม่จมแต่หนูแต่หนูต้องไม่กำไม้ไว้ลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเสี้ยนตำมือหนู
ไม่
นั่นลูก
มันไม่พยายามอยู่แล้วเอาลงไปอีกไหม อ่า
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังธรรมชา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
heart ค่ะ mini heart อ่าสองนิ้วสามนิ้วสามนิ้วเป็นกวาง อ่า โอเคยัง
เสียยัง
น้ำเมียมาอยู่ใน
อุ้ยหมอมีเข้าไปไม่ได้ลูกหมอมีตัวใหญ่
นิวครับไปจะสุกแล้วค่ะ
ไปเร็วไปหมอปลาจะสุกละ
กัน อ่าเดี๋ยวดีนะ ฮึบ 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 <laughs> เอาพอ เอาไป มีอะไรอีก
เสียงเนี้ยอันนี้อะไรคะ
อันนี้
แต่ฝนตกหนักเมื่อน้ำตาไหลเสียบาลังน้ำก็พังพังลายคนมีปัญญาจะมาบนจิตาคนมีปัญญาจะมาบนจิตาคนมีปัญญาจะมาบนศิลาแม่พายุว่าลมพัดมา เมื่อฝนชาชาชามาตกลงมากระเด็นเป็นฟ้าจะเด็กจะพ้นกันนอน
อ่ะ เด็กเด็ก
เด็กจะพ้นกันนอนแล้วฝนเด็กน้อยจะเป็นหวัดเอ่ยฮ่าเฉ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 ย
โอเค
อาบน้ำแล้วสบายตัวเชื่อไหมว่าหนูไม่สระผม ตัดแล้วที่มันแลผมให้หอมหน้าชุ่มเพราะหนูแปรงฟันซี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 
โอเค มีอะไรอีก น้ำผ่าน โอ้ นักร้องคอแห้งแล้ว ไม่ใช่ <chuckles>
ตอนเราโทรมา ไม่มีคิว
ใช่ไม่มีแล้ว เองไม่ได้ โอ้ฟ้าลืมอ่ะ
เก่งมาก
อืม
คนบ้า
นี่คะ สู้เป็นไงบ้าง
อยาก เรียนหนูค่ะ
ดี สู้เป็นไงบ้างคะลูก
นะคะ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ
ค่ะ ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปไหนอะคะ
อืมมันมันจัง ค่ะ
โอ้
ฟิล์มแล้วของโอป้า ฟิล์ม โอ้หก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 
อ่ะ
เฮ้ยแม่ทำไมมันไม่ได้จานล่ะคะ
อืม โอเค ดีขึ้นไหมลูก
นี่ที่ไม่เผ็ดแล้ว
โอเคนะ
ขนมหวานทำให้พริกไม่เผ็ด
จ้า
เฮ้ยมีทำอะไรเนี่ย มีดีใจเป็นประโยชน์ตัวกันใช่ไหม